YADAGamecente บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecente ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง เจ็ดโอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับกำลังตามหาร้าน gift game pass และขายของในแบบต่างๆใน Roblox อยู่ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Nemo Shop บริการที่จริงใจ บริการไว ไว้ใจได้ มีกิจกรรมหน้าเพจ Facebook แจกของฟรีตลอด หากสนใจรายละเอียดที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ เบจิต้านะครับก็น่าสนใจเก่งไหมไม่รู้นะครับแต่ว่ารูปแบบหรือว่าด่านในการ อี โว เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยในการ อี โว หน่อยเพราะว่าคุณอาจจะต้องมีตัวละครสี่ดาวในการ อี โว นะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะก็รีวิวด่านนี้แหละง่ายดีเป็นเวจิต้าห้าดาวอ่ะพูดก่อนลืมไปอย่างหนึ่งเวจิต้าไม่มีเล่น combo with team กับโกคูนะครับอ๋อใช้นี่เป็นเสื้อนี้เลยเหรอจริงป่ะใช้นี่คือเสื้อกันหนาวของไอ้นี่เลยเหรอของไอ้ The Movie เลยเหรอถ้ามีว่าบางคนเสียใจอุตส่าห์เติมไปก็มีเยอะใช่ไหมอันนี้อันนี้เข้าใจนะมันเหมือนแบบมีแต่ไม่ได้เล่นอ่ะไอหอคอยนี่แม่งชัดเจนเลยแม่งไม่ได้ใช้เลยอัปเดตที่แล้วแม่งโคตรเสียดายอ่ะอ่ะมาดูกันครับเวจิต้าวางแอร์นะครับผมใช่ปะเฮ้ยเอาว่ามีแบบของเปิดตัวจาก story ด้วยนะฮะโคตรเท่ค่าวางเจ็ดร้อยพอๆกับโกคูเลยนะครับพอๆกันเลยขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์นะฮะเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคโกคูชิโบหลักบอกโดน nerf อืมเก่งกว่าเดิมนะผมว่ามันเก่งกว่าเดิมนะโกคูชิโบอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะ ตีฮิตเดียวโกคูขั้นแรกตีฮิตเดียวเอ้ยโกคูขั้นแรกตีหลายฮิตแต่ว่าตีเป็น single attack ถูกป่ะ อ่า แล้วก็ new move เป็น Godly Beat Down นะฮะ Circle E ใหญ่ขึ้นโอ้หลายฮิตด้วย ละลายโล่ได้ค่อนข้างดีเลยนะ เออ โจมตีหลายฮิตอะแบบต่อยอะ ดูดิ เออนะฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆ อัพไป Line Attack What the fuck เฮ้ย มึงเอาดีดิมึงตามรอยโกคูอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเจ้าชายแห่งไซย่า เอ็งเอางี้จริงดิ ไหนมึงบอกว่าไม่เดินวิถีเดียวกับไซย่าแบบแบบโกคูไง แต่แต่ว่าลาย เอ อี ใหญ่กว่าถูกไหม ลาย เอ อี ใหญ่กว่าโกคูโกคูเนี่ยอย่างกับไม้จิ้มฟันถูกปะ เฮ้ย อ๋อโอเคสรุปง่ายๆเลยตัวละครตัวนี้วางได้สี่ตัว ค่าอัพตันประมาณ หกหมื่น แอบแพงนะ บอกเลย หกหมื่น แอบแพงแต่ว่าตัวละครมันตีเร็ว มันไม่ได้กากแต่ตัวแบบเนี้ยเหมาะสมกับการไประยะเพราะว่ามันตีกระจายได้เว้ยมันทำ damage ดี พี เอส ได้วงค่อนข้างไกลค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วอ่ะมันเหมาะสมกับไประยะแต่ถามว่าควรปั้นขึ้นมาไหมลึกๆแล้วถ้าคุณมีแอร์ตัวนี้ ก็คือเล่นคู่กับคีรัวได้ถูกป่ะก็คือเอาแอร์มาเล่นคู่ได้กับด่านที่มีตัวแอร์แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรเลยคีรัวรับจบ คีรัวรับจบครับแต่แต่มีไว้ผมแนะนำว่าให้มีไว้เพราะว่าตัวตีแอร์ตัวนี้ตัวตีแอร์สีม่วงถือเป็นตัวที่สองในเกมนะโอเคป่ะเพราะสีม่วงแม่งยังมีน้อยอยู่เท่ากับว่าเวจิต้าแม่งน่าทำเว้ยมันไม่ได้กากนะผมบอกเลยมันไม่ได้กากเว้ยแต่แค่แบบ ถ้าเราเลือกได้แค่ตัวเดียวอ่ะก็เลือกเป็นคิรัวนะครับ โอเคประมาณนี้ผมว่ามันไม่แย่ แต่แค่ว่ามันดูไม่ค่อยแบบ ดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยแบบน่าเล่นเพราะว่าการ อีโวตัวละครผมพูดตรงนะ มันต้องมีตัวละครสี่ดาวที่แบบต้องมี buff นิดหน่อยในการเล่นเพื่อที่จะผ่านไปหาของ อีโวมันในชั้นสามหรือชั้นสี่อะไรเงี้ย บางคนบอกง่ายบางคนบอกยากซึ่งอันนี้แล้วแต่ skill issue แหละผมกากผมพูดตรงๆ skill ผมกากผมเล่นไม่ผ่านผมหัวร้อนแต่ผมก็เลยไม่ อีโวแม่งเลยหาจากคนรอบๆตัวเลยแหละ อืม <coughs> แต่หน้าปั้นแต่หน้าปั้น ใช้คำว่าหน้าปั้นละกันนะครับแต่อยู่ในจุดที่ยังไม่ต้องรีบ ถ้าจะให้เลือกสักตัวหนึ่ง คีรัวสี่ดาว อีโวขึ้นห้าดาวและไปเล่นแม่งเล่นง่ายกว่าไอตัวเชี่ยเนี่ยต้องมีตัวละครครบในการที่จะ อีโวนะ แบบตัวหลายๆอย่างอะแล้ว อีโวต้องขึ้นจากสามดาวเท่านั้นด้วยสี่ดาวไม่มีนะครับสามดาวเป็นสี่ดาวและสี่ดาวเป็นห้าดาวบอกว่าจะทำห้าดาวคุณก็ต้องมีเวจิต้าอย่างน้อยๆอ่ะสามดาวขึ้นสี่ดาวใช้ห้าตัวคุณต้องมีอ่ะแล้วก็สี่ดาว สี่ดาวขึ้นห้าดาวต้องใช้อีกสามตัวเท่ากับว่า หนึ่งตัวสี่ดาวใช้สิบห้าตัวเท่ากับว่าคุณต้องมีตัวสามดาวสี่สิบห้าตัว <laughs> คุณต้องมีสามดาวสี่สิบห้าตัวเพื่อขึ้นเป็นเบจิต้าทั้งหมด นั่นแหละ เท่าไหร่วะเก้าตัวถูกปะเก้าตัวหรือสิบสองตัวสิบสองตัวดิเออ คุณต้องขึ้นเป็นตัวสี่ดาว สิบสองตัวเพราะว่าคุณจะต้องใช้ตัวสี่ดาวสามตัวขึ้นเป็นห้าดาวอีกแล้วถ้าคุณจะต้องทำ essence แม่งเหนื่อยเว้ย พูดตามตรงตัวนี้แม่งทำเหนื่อยผมอาจจะคิดเลขเมื่อกี้ผิดนะ แต่ว่าแม่งเหนื่อยว่ะจากใจอะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณนิสึ ขอบคุณมากที่เอามาให้รีวิวฮะ YADAGamecente บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอนถ้าทุกคนสนใจนะครับสามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecente ได้เลยครับอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซาด้วยแน่นอนครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับกำลังตามหาร้าน gift game pass และขายของในแบบต่างๆใน Roblox อยู่ใช่ไหมล่ะผมแนะนำร้านนี้เลย Nemo Shop บริการที่จริงใจบริการไวไว้ใจได้มีกิจกรรมหน้าเพจ Facebook แจกของฟรีตลอดหากสนใจรายละเอียดที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตามหรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีกยี่สิบบาทด้วยนะครับ